สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีเสียงนกนะครับมาร้องอยู่บนต้นมะม่วงนะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศในคลิปวิดีโอนะครับ เมื่อวานนะครับ ฮานอยชุดแยกนะครับ ปังมากๆเลยนะครับนะ ฮานอยพิเศษนะครับ ก็เข้าเลขฟันหนึ่งนะครับ ผมนะออกตัวเดิมนะครับฮานอยปกตินะครับ ก็เข้าเลขเจาะนะครับ ผมนะฮานอย VIP นะครับ ก็เข้าเจาะทั้งบนทั้งล่างนะครับ ฮานอยชุดรวมนะครับ เมื่อวานนี้เข้าเจาะ แค่รอบฮานอยพิเศษนะครับ ส่วน ฮานอยปกติกับ VIP ก็หลุดไปนะครับผม แนวทางฮานอยวันนี้นะครับ ผมนะ ประจำวันที่ 25 มกราคม 2564 นะครับ ผม เลขเด่นนะครับ ผมนะ รอบฮานอยพิเศษนะครับ 6 และ 9 นะครับ ผม เลขเด่นรอบฮานอยพิเศษนะครับ 6 และ 9 นะครับ ผมนะ ตัวเจาะนะครับผม 6 1 นะครับ 6 7 นะครับผม 6 8 นะครับผม 6 0 นะครับ 6 1 6 7 6 8 และ 6 0 นะครับ 9 4 นะครับผม 90 นะครับผม 97 นะครับ 95 นะครับผม 94 90 97 และ 95 นะครับ เลข3ตัวนะครับผม 961 นะครับ 960 นะครับผม 694 นะครับ 961 960 และ 694 นะครับผมนะ เลขเด่น รอบฮานอยพิเศษนะครับ ฟัน 6 ไปให้นะครับผมนะ เลขเด่นฮานอยพิเศษนะครับ ฟัน 6 ไปให้นะครับ รอบฮานอยปกตินะครับผมนะ เลขเด่นนะครับ8และ4นะครับ ฮานอยปกตินะครับเลขเด่น8และ4นะครับผม ตัวเจาะนะครับผม81นะครับ80นะครับผม85นะครับผม82นะครับ81 80 85และ82นะครับผม46นะครับ45นะครับผม49นะครับผม43นะครับผม46 45 49และ43นะครับ เลข3ตัวนะครับ480 845 843นะครับ480 845และ843นะครับผม เลขเด่นฮานอยปกตินะครับฟัน8มาให้นะครับผมนะ เลขเด่นฮานอยปกตินะครับฟัน8มาให้นะครับ ฮานอย VIP นะครับผม เลขเด่นนะครับ4และ0นะครับผม รอบฮานอย VIP นะครับผมนะเลขเด่น4และ0นะครับผมนะ ตัวเจาะนะครับ45นะครับผม43นะครับผม46นะครับ48นะครับผม45 43 46และ48นะครับ08นะครับผม03นะครับผม 06นะครับ07นะครับผมนะ08 03 06และ07นะครับผมนะ เลข3ตัวนะครับ043นะครับ045นะครับผม408นะครับ043 045และ408นะครับผม เลขเด่นฮานอย VIP นะครับผมนะ ฟันศูนย์ไม่ให้นะครับนะ เลขเด่นฮานอย VIP นะครับฟันศูนย์ไม่ให้นะครับผม ฮานอยชุดรวมนะครับผมนะ เมื่อวานก็เข้าเจาะมารอบฮานอยพิเศษแล้วก็หลุดไปเลยนะครับทางฮานอยปกติและ VIP นะครับ เลขเด่นฮานอยชุดรวมนะครับผม1และ5นะครับผม เลขเด่นชุดรวมนะครับผมนะ1และ5นะครับ ตัวเจาะนะครับผม13นะครับ14นะครับผม16นะครับ18นะครับผม13 14 16และ18นะครับ54นะครับผม56นะครับผม58นะครับผม59นะครับผม54 56 58และ59นะครับผมนะ เลข3ตัวนะครับ513นะครับ514นะครับผมนะ156นะครับ 158นะครับผมนะ เดี๋ยวโทรให้หนึ่งรอบนะครับ513 514 156และ158นะครับผมนะ เลขเด่นชุดรวมนะครับฟัน5มาให้นะครับผมนะ เลขเด่นฮานอยชุดรวมนะครับฟัน5มาให้นะครับผมนะ ตอนนี้นะครับผมก็มีเปิดกลุ่ม VIP นะครับ กลุ่ม VIP นะครับเหมาะสำหรับบุคคลทำงานมีเวลาน้อยนะครับ แนวทางที่วางไว้ในกลุ่มนะครับก็มีฮานอยนะครับผมสามรัฐ ดาวโจนส์ลาวพัฒนา หวยไทยนะครับ ดาวโจนส์ VIP ลาวสตาร์นะครับ และจันทร์ถึงศุกร์ก็จะมีหุ้นเช้านะครับประมาณ 2-3 หุ้นนะครับ ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับก็สามารถ แอด ID Line 0971344064 นะครับ ID Line นะครับ 0971344064 นะครับ แต่ผมจะมีข่าวดีบอกนะครับ วันนี้นะครับผมนะช่วงเย็นๆนะครับผมจะ ปล่อยแนวทางรัฐบาลไทยนะครับผมนะ ก็ขออวยพรนะครับให้ FC ทุกคนนะครับเฮงๆรวยๆนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบายนะครับ